เท่านั้นเองหรือคเชน
กฤษต้มยำงานขนาดใหญ่มีคนงานแห่งหนึ่งหลายพันคน
เท่านั้น
ประสบกับการขาดทุนถึงขั้นล้มละลาย ปิดกิจการไปถึง สองพัน กว่าแห่ง แรงงานไทยทั่วทุกภูมิภาคตกงานเป็นล้านชีวิต ต้องอพยพตัวเองกลับภูมิลำเนาเดิมที่ต่างจังหวัดทำไร่ไถนาหาทุนรอนเลี้ยงครอบครัวไปพลางก่อน แต่ขณะเดียวกันบริษัทจัดหางานที่เคยซบเซา ก็หวนคืนสู่ยุคเฟื่องฟูอีกคำรบหนึ่งเพราะว่าคนตกงานย่อมที่จะกระหายจะได้งานทำเร็วๆทันอกทันใจ ก่อนที่เงินทองของตัวจะหมดกระเป๋า สองเกลอในเฉอยกันในอ่วม ทำงานอยู่บริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง ดวงสมพงษ์กับเจ้าของบริษัทมีตำแหน่ง ความมั่นคงยาวนานเป็นสิบสิบปี ถึงแม้เงินเดือนจะน้อยมากคนความรู้น้อยอย่างสองเกลอนี่ก็พอใจไปตามอัตภาพ ขอแค่มีเงินทองเลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุขก็ดีถมเถไปแล้ว ในเฉอยกันในอ่วมนึกไม่ถึงจริงๆว่าบริษัทเล็กๆที่เขาสังกัดอยู่ก็พลอยโดนหางเลขวิกฤตเศรษฐกิจจนกระทั่งล้มละลาย ต้องปิดกิจการไปกับเขาด้วย นายจ้างเหลือแต่ตัวเปล่ากับปืนในมือที่พร้อมจะยิงตัวตายหนีปัญหา ไม่มีปัญญาใส่ซองขาวช่วยค่าครองชีพใครทั้งสิ้น การตกงานตอนแก่อายุปาเข้าไปตั้งห้าสิบเศษนี่ทารุณจิตใจสองเกลอนี่อย่างร้ายแรงมาก พวกเขาตั้งใจว่าจะเริ่มเก็บหอมรอมริบเพื่อใช้จ่ายเลี้ยงชีวิตในยามแก่เฒ่า
สวัสดีครับ
เนื่องจากงานบริษัทไม่ใช่ระบบราชการที่มีบำเหน็จบำนาญให้ใช้ในวัยปลดเกษียณ แต่ยังไม่ทันเก็บเงินเข้าบัญชีสักบาทมรสุมขนาดยักษ์ก็ถาโถมเข้าใส่
กินมานะครับ
กลายเป็นคนเตะฝุ่นตอนแก่ไปอย่างไม่น่าเชื่อ
ทางนี้ไหม้ไปแล้ว
สองเกลอก็เลยจับมือเป็นพันธมิตรร่วมรุกร่วมรบกับมรสุมร้ายไปพร้อมกัน ใครได้ข่าวดีเรื่องการงานที่ไหนก็จะรีบบอกให้เพื่อนได้รู้ด้วย คราวหนึ่งนายเฉื่อยกับนายอ่วม ชวนกันไปนั่งรถไฟเล่นแก้กลุ้ม ตีตั๋วขึ้นรถไฟขบวนธรรมดาถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ไปลงยังจุดหมายที่สถานีจังหวัดอยุธยา ค่าตั๋วรถไฟคนหนึ่งไม่กี่บาท ลงจากรถไฟสายเหนือแล้วก็ตีตั๋วกลับสถานีหัวลำโพงทันที เจตนาของสองเกลอมีเพียงนั่งชมวิวทิวทัศน์ข้างทางให้สมองปลอดโปร่ง จะได้คิดออกว่ามีงานรอพวกตนอยู่ที่ไหนกันบ้าง ตอนเดินออกจากหัวลำโพงนั่นเองสองเกลอก็พบเห็นบริษัทจัดหางาน
สวัสดีครับ
เปิดกิจการเรียงรายอยู่ริมถนนเต็มไปหมด
กินย่างใส่กอมกันครับ
ความรู้สึกของนายเฉยกับนายอ่วมก็เหมือนกระยาจกมาพบลายแทงขุมทรัพย์เราดีๆนี่เอง
เสือมากินเองครับ
ก็ชวนกันเดินอ่านใบปิดประกาศหน้าตึกแถวดูว่ามีงานอะไรเหมาะกับคนวัยพวกตนบ้าง
เดี๋ยวผ่อนวิทยุกัน
ก็สะดุดตาเข้ากับงานไทยยามเฝ้าโกดังสินค้า
พี่ยุทธนา
ต้องการคนใจถึงสองตำแหน่ง
ต้นสกุล
อัตราเงินเดือนคุยกันได้
ตั้นสกุล
เออ งานชิ้นนี้เหมาะกับสองเกลอยังกับกิ่งทองใบหยก
สวัสดีครับ
ไม่เหนื่อยด้วยไม่ต้องการวุฒิความรู้
อยู่สวนยางคือเก่าแหละครับพี่น้อง
ที่สำคัญ ต้องการสองคนพอดิบพอดี เพราะฉะนั้นเห็นแล้วจะรอช้าอยู่ไม่ได้ก็ชวนกันแวะเข้าไปพบผู้จัดการบริษัทในเดี๋ยวนั้นเลย
พากันได้หยังกินแลงน้อครับทางพู้น
คำว่าบริษัทจัดหางานในย่านหัวลำโพงนี่ หมายถึงนายหน้าที่รู้จักแหล่งงานหลายสิบแห่งแล้วก็เช่าตึกแถวชั้นล่างเขา เปิดหน้าร้านเป็นสำนักงานติดต่อเท่านั้น
มา
ผู้จัดการหัวเหม่งที่นั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานกับนายหน้าหางานน่ะเป็นคนคนเดียวกัน
กินย่างใส่กอมกันนะครับอยู่สวนยาง
เขาก็เชิญสองเกลอให้นั่งเก้าอี้แล้วเปิดการเจรจา สนใจงานอะไรไม่ทราบ
กำลังสุกกำลังสุก
ผมบอกเสียก่อนนะว่าเราทางเรานี่จะหักค่านายหน้าเป็นค่าธุรกิจติดต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเดือนแรก โดยหักเงินจากผู้ว่าจ้าง พวกคุณต้องการงานแบบไหนบอกมาเลยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ เป็นไทยยามเฝ้าโกดังเก็บสินค้าครับ แต่แปลกใจนิดหน่อยตรงที่มีหมายเหตุระบุตอนท้ายว่าต้องการคน ไม่ทราบว่าหมายถึงอะไรกันครับ
อ้าว
นายเฉยนี่ถามได้ตรงใจนายอ่วมพอดี
ล่มก็ได้
นายอ่วมพยักหน้าส่งซิกเป็นเชิงเห็นด้วยผู้จัดการหัวเหม่งหน้าตาบอกยี่ห้อแปดเหลี่ยมสิบสองคมหัวร่อร่าอย่างอารมณ์ดี
ตายตายตายโทรศัพท์ <chuckles>
แล้วก็อธิบายให้หายข้องใจ ไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแต่มีข่าวลือหนาหูไอ้โกดังแห่งนั้นนะผีดุ ยามกี่ชุดก็กี่ชุดไปอยู่ว้าวแต่คืนสองคืนก็เป็นแน่ทิ้งงานไปเลย ผู้ว่าจ้างเขาก็หัวเสียเพราะเงินที่จ่ายไปกลายเป็นศูนย์เปล่า ผมหมายถึงศูนย์เปล่าที่จ่ายเป็นค่านายหน้า ก็เลยกำชับผมให้ระบุข้อความชัดเจนหน่อย คนปอดลอยอย่าส่งมา
เจ๊
ผู้ว่าจ้างเขาต้องการแต่คนใจถึงไม่กลัวผีสางนางไม้เท่านั้นอ่ะ โอ้ยผมใจถึงอยู่แล้วล่ะ เพื่อนผมชื่ออ่วมเนี่ยยิ่งเป็นนักเลงดังบนถนนนักเลงเลยแค่บอกชื่ออ่วมขึ้นดังๆอ่ะต่อให้ผียกมาทั้งป่าช้าก็เผ่นกลับหลุมไม่ทันนะครับ
หอมๆครับหอมๆ
ว่าแต่เงินเดือนเนี่ย สมน้ำสมเนื้อความใจถึงหรือเปล่าล่ะครับเออก็พอดู คนละหมื่นแปดนะคุณว่าจุใจไหมล่ะ
เดี๋ยวไปเอามีดก่อนนะครับพี่น้องไปเอามีดก่อน
ฮะ สองเกลอเผลอร้องอุทานอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง ยุค ไอ เอ็ม เอฟ คนตกงานกันทุกหย่อมย่า ขนาดพนักงานธนาคารยังถูกแจกซองขาวให้ออกเลยเออ นี่เงินเดือนตั้งหมื่นแปด เหมือนสวรรค์ทรงโปรดในเฉยกันในอ่วมชัดๆเลย ขณะเดียวกันผู้จัดการหัวเหม่งก็เฝ้ารอคำตอบด้วยใจระทึกถ้าตกลงมันหมายถึงเขาจะได้ค่านายหน้าจากสองเกลอ คนละสามพันหกสองคนก็เจ็ดพันสองเหนาะเหนาะ เอาไปเที่ยวเป็นสัปดาห์เลย ว่าไงร้องหานะเจ็ดหรือโนโอเคกันล่ะครับ อ้าวก็ต้องโอเคสิครับ งานที่เหมาะกับคนใจถึงอย่างผมสองคนหาได้ง่ายๆแล้วเมื่อไหร่อะ ตกเย็นวันเดียวกันนายหน้าเหม่งกับสองเกลอก็โดยสารรถแท็กซี่มาปรากฏตัวต่อหน้านายจ้าง ซึ่งเป็นอาเซียวัยหกสิบเศษอ้วนพุงพลุ้ย สถานที่ตั้งโกดังสินค้าอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรสภาพรกร้างว่างเปล่าแห่งหนึ่งในย่านคลองเจ็ดอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เสี่ยอ้วนพานั่งรถปิกอัพตระเวนดูความรกร้างของบ้านจัดสรรและทาวน์เฮาส์ ซึ่งปลูกสร้างไปแล้ว ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ เผอิญเจอวิกฤตเศรษฐกิจโครงการก่อสร้างก็เลยชะงักลงอย่างไม่มีกำหนด สำหรับโกดังที่ว่าเนี่ยเก็บอุปกรณ์การก่อสร้างสารพัดไว้ในนั้น รวมมูลค่าหลายสิบล้านบาท เท่าที่สองเกลอมองเห็นนี่ตัวโกดังเป็นโรงทึมขนาดครึ่งไร่เศษ มีประตูทางเข้าออกทางเดียวซึ่งกว้างใหญ่ยังกับประตูโบสถ์ เริ่มมีพงหญ้าซึ่งงอกงามข้างโกดังด้วยทิ้งร้างไม่มีการดูแล แต่ว่าภาพรวมแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวถึงแม้เสี่ยจะบอกว่าแกตัดไฟแล้วเพื่อทุ่นค่าโสหุ้ย
ไหม้เบิดแล้วไหม้เบิดแล้ว
แต่น้ำยังมีใช้อยู่ สองเกลอก็กล้ารับงานชิ้นนี้อย่างไม่ลังเล เสี่ยอ้วนยังใจดีอนุญาตให้เข้าพักอาศัยในทาวน์เฮาส์คูหาที่ใกล้โกดัง เพื่อความสะดวกในการเดินไปมา ว่ามีตะเกียงทองเหลืองจากเมืองจีนให้ลื้อสองคนใช้ตอนกลางคืนนะ เติมน้ำมันก๊าซเดียวสุดจุดส่องสว่างได้หลายวัน พวกลื้ออ้างว่ากระเป๋าแห้งว่ามีเงินสำรองให้ติดกระเป๋าให้ซื้อข้าวกินคนละสองพัน ใช้เขียมเขียมหน่อยก็พออยู่ได้ครึ่งเดือนถ้าอยู่ไหวอยู่ทนนะอ้วนจะเอาเงินมาให้ใช้อีก โอ้โหเสียใจกว้างเป็นแม่น้ำขนาดนี้พวกผมขออยู่รับใช้ตลอดชีวิตเลยละครับ เอ่อต้องดูกล่องนะว่าลื้อใจถึงแค่ไหน ถ้าอยู่เฝ้าโกดังครบครึ่งเดือนนะอ้วนรับเป็นคนงานประจำเลย กูจะว่าแต่ครึ่งเดือนเลยครึ่งชาติหรือทั้งชาติก็ยังไหวครับเสีย เสียฟังแล้วก็หัวร่อร่าอย่างอารมณ์ดีควักกระเป๋าส่งเงินสดให้นายเฉื่อยนายอ่วมคนละสองพัน ส่วนนายหน้าหัวนกตะกรุมนี่รับไปหน่อๆเจ็ดพันสองร้อยบาท แล้วก็หันไปบอกสองเกลอให้เริ่มงานได้ทันที สิบห้าวันอันตรายแกจะนับหนึ่งตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป
พักสักครู่กับท่านผู้ฟังค่อยมาฟังกันต่อ เรื่องคืนเฝ้าโกดังนะครับสนุกเลย
อ๋อ คนเสียไปสิเบิด ผู้หนึ่ง
จบภายในชั่วโมงนี้นะครับอีกสองตอนชั่วโมงนี้ฟังให้จุใจ
คุยนำกันก็ได้นะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพรยี่สิบสี่ชนิดทิพย์มงคล
อู้ มันก็แตกออกจั่งซี้เนาะ
สองห้าตราพนารี และน้ำมังคุดผสมกระชาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขนาดเพิ่มปริมาณนะครับ ตราไพรินขวดสีเขียว
อืม
เป็นน้ำมังคุดที่ผลิตจากเนื้อมังคุดแท้นะครับ เอามังคุดสี่กิโล สี่กิโลจะได้เนื้อหนึ่งกิโล เนื้อหนึ่งกิโลนี่จะได้น้ำมังคุดสี่ขวด นะครับ เป็นน้ำมังคุดออร์แกนิกจากจันทบุรี ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่สารกันบูด
แซ่บครับแซ่บ
คือมีคนแนะนำว่าให้ใส่ขวดพลาสติก หนึ่งส่งง่ายไม่แตก สองราคาก็ถูก แต่ไม่ทำนะครับ ใส่ขวดแก้วนี่แหละ แพงหน่อยก็ทนเอา เพราะไม่อยากใส่สารกันบูด ฉะนั้นท่านผู้ฟังที่เปิดกินเปิดทานแล้ว